สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ ตอนนี้ก็ไป ขึ้นเขาตอนเช้านะครับ วันนี้ขึ้นไปหาอยู่หากินนะ ขึ้นไปอะไรเขาว่าขึ้นมาหาหนูเนาะนี่ครับ ขึ้นหาอยู่หากินตอนเช้าเนาะโอ้ไม่เช้าแล้วนะครับพี่ซีเหนื่อยเนาะนอนตื่นสายนะครับพี่ซีหนาวโอ้ยว่าขึ้นตั้งแต่ห้าโมงตีตีห้าเนาะตีสี่ตีห้าไม่ได้ทำไม่ทันนะ นอนเหนื่อยแล้วก็นอน คืนนี้ แม่น้องก้อยก็ไม่ปลุกเนาะนี่ครับ <coughs> ไปครับ ขึ้น ไปกับน้องหมานี่ขึ้นมายังไม่ ครึ่งเขานะครับพี่ซียังไม่ครึ่งเขาเลยโอ้ยอย่างว่าครับเคยนอนนอนตื่นสายแล้ว ก็เลยผิดพลาดนิดหน่อย ไม่เป็นไรนะครับ อยู่มันอยู่กับบ้านเนาะอยู่กับที่ สายก็ไม่เป็นไรฮะต้องค่อยๆเดินขึ้นนะครับพี่ซีเนาะรีบไม่ได้นะครับ โอ้มันนี่หมอกไม่ลงเนาะถ้าหมอกลงนี่แถวนี้จะเปียกหมดเลยนะครับพี่ซีมีแต่หมอก ที่มันอยู่กับน้ำค้างนี่น้ำค้างนี่มันจะหยดลงมาใส่หญ้าเพกเนาะแล้วก็เดินผ่านนี่จะเปียกหมดเลยนะครับพี่ซีโอ้นี่ก็ขึ้นไปกับน้องหมาน้องหมาผมก็มีมามาสี่ตัววันนี้ ขึ้นมาสี่ตัว เจ้าขาวด้วย โอ้ย เจ้าขาวก็ ผมมาขี่มอไซค์มาไกลแล้วเนาะวิ่งตามหลังผมไม่รู้ไปไหนแล้วเนี่ยเห็นแต่เจ้าตูบเจ้าตูบนะครับเจ้าเจ้าดำไม่อยู่ไม่อยู่ไหนไอ้เจ้าดำ ไกลนี่ครับ เลย เดินผ่านแล้วครับ ตรงที่พัก ที่เคยนั่งพักเนาะ โอ้ โอ้ นี่ครับไปทางนี้เนาะ เดินขึ้นทางนี้นะครับพี่ซีมันจะไม่ชันเท่าไหร่ ไม่เหนื่อยเท่าไหร่นะครับพี่ซี มันจะ คล้ายกับเป็น เนินขึ้นนึงนิดนึง มันเป็นเนินนะครับเป็นเดิน เป็นเนินขึ้นนิดนึงแล้วก็ จะมีน้ำดื่มด้วย เส้นทางนี้เนาะ ถ้าขึ้นทางตรงนี้ ทางชันมันจะไม่มีน้ำดื่มเนาะ ถ้าจะดื่มก็โน่นแหละครับ อยู่ตรงถังน้ำนั่นแหละ มีน้ำดื่มไหม ถ้าขึ้นเส้นนี้จะมีน้ำดื่มเยอะน้ำดื่ม มันเยอะนะ เจ้าขาวผม น้องหมาผมที่มากับผม วิ่งตามหลังผมนะครับพี่ซี โอ้ย ผมมาถึงตีนเขาแล้ว ยังวิ่งมาอีกเจ้าขาวเลย ที่มันมีลูกแล้วมัน แท้งลูกเนาะมันออกแล้วก็มันแทงมันแท้งลูก ไม่ได้จากตัวเลยนะครับพี่ซีลูกมันโอ้ น่าสงสารมันนะครับพี่ซี เดินขึ้นไปตรงนี้ครับพี่ซี มันจะ เดินง่ายเนาะ วันนี้ก็ ขึ้นคนเดียว มีน้องหมาเป็นเพื่อนอยู่ไม่เป็นไรเนาะ อุ่นใจ โอ้ ดวงอาทิตย์ก็ขึ้นสูงแล้วจริงเลย นี่ครับ ร้อนแล้วนะครับพี่ซีเดินขึ้นได้ ถึงนี่แล้วก็ร้อนแล้ว โอ้เมื่อคืนนี้หนาวครับพี่ซี อุ้ย อาบ อาบน้ำ หนาวเลยครับพี่ซีเมื่อคืนนี้โอ้ที่บ้านผมหนาวแล้ว อาบน้ำเสร็จ โอ้เล็กวิ่ง ใส่เสื้อกันหนาวอีกครับพี่ซี ช่างพงก็ไปส่องเขียดเนาะเมื่อคืนนี้ ก็ลืมลืมเอา ที่คุบเขียดเนาะว่า บ้านผมว่ากระต่องนะ กระต่องไปคุบเขียดไปจับเขียดเนาะ หนาว โอ้ได้ใส่เสื้อกันหนาว วิ่ง เอากระต่องเอาที่คุบเขียดไปส่งให้อีก กับไปกับน้องไอเดียเนาะ โอ้ นี่ ทีนี้ ครึ่งแล้วครับ เอฟ ซี โอ้น้องหมาเห่า โอ้น้องหมาเห่าอะไร โอ้ยไปไปไป รีบไม่ได้นะครับ เอฟ ซี เดี๋ยว เตะขอนไม้ขอน อะไรล้มอีก เจ็บปีกไม่ไหวเนาะ นะครับนี่ ถึงนี่แล้วก็ ผมสงสัยเจ้า ขาวมันเห่าอะไรไม่รู้ เสียงเจ้าขาวนี่ครับพี่ซี มันเห่าอะไร มันอยู่ตรงไหนเนาะ สงสัยเห่าหนู สงสัยเห่าหนูเนาะ เมื่อวานนี้ก็ ไม่ได้นะครับพี่ซีหนูได้แต่ต่อเนาะ ขึ้นเมื่อวานนี้ โอ้ เห่าหนูจริงๆด้วยครับพี่ซี เห่าหนู ขาวเห่าอะไร โอ้โห โอ้สายกระเป๋า ติด กิ่งไม้เนาะ โอ้ โอ้ มันเห่าหนูจริงๆครับพี่ซี ไม่รู้ไปไหนแล้ว น้องหมาผม โอ้ อยู่ข้าอยู่กอไผ่ นู่นนู่นนู่นโอ้มัน มันเห่าอะไรเนาะนู่นเจ้าขาวนะครับพี่เห่า นี่ โอ้โอ้ โอ้โอ้ตัวอะไร นู่นนู่นนู่นตัวอะไรสีนู่นนู่นไปแล้วนู่นนู่น โอ้โอ้ นี่เอา ไม่เคยเห็นเนาะ ผมก็ขอจบคลิปเพียงนี้ก่อนครับสวัสดีครับ